สวัสดีครับพี่น้องพ้อกันอีกคือเก่าเหมือนเดิมนะครับมื้อนี้ พ้อกันกับผมนะครับผู้กองสมพานนะครับ อยู่ที่สมพานฟาร์มกบ บ้านโนนราศีตำบลก่อไร่อำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามนะครับ มื้อนี้ ตรงกับวันที่25นะครับ25มกราคม2565ประมาณ 5:30 เนาะพี่น้อง มาเบิ้ง มื้อนี้มาเช็คแม่พันธุ์กบพี่น้องเขาก็พร้อมขนาดใดนะครับ มันก็พร้อมไข่ไปฝนตกมาทีนึงเลยเมื่อวานเมื่อก่อนนี่ตกทีนึงเลย มาลูบเบิ้งพี่น้องผมพาไปลูบเบิ้งนะครับ มาลูบเบิ้งกบแม่พันธุ์พี่น้อง ไข่คักไว้ พร้อมคักไว้พี่น้องว่าคน แต่ว่าท่านสากมันไหนเริ่มสิสากนี่แหละพี่น้อง งามบ่พี่น้องว่าคน สายพันธุ์พยัคฆ์พี่น้อง มันก็นี่อีกคน บ่เท่าไหร่พี่น้องโอ้ยมันวันนี้กินนะว้ายโอ้ยกัดมือคนโอ้ย มันวันนี้กินนะพี่น้องเต้นใส่กันเลยแต่ว่าหิวเนาะเงี้ยแล้วนี่ เดี๋ยวให้เงี้ยมากินอีกกัน เดี๋ยวเงี้ยให้เขากินกันพี่น้องเงี้ย ไป เดี๋ยวเปิดมัน เดี๋ยวมันหิวครับตรงนี้ คนเอาให้กินนี่ครับ กัดมือคนเลย โอ้ยหนูหนัก ก็เป็นเราเกลือว่าให้กินเด้หนูนี่ไง อ๋อกิน กิน เลย บำรุงไข่ด้วยนี่อาหารบำรุงไข่นี่ บำรุงไข่ยังดีเอากินเลย เอาพ่อกันพี่น้อง หลายๆก็กินบ่หมดนะครับ เห็นใส่คนเลยนี่ พยานให้พี่น้อง ตัวนี้พี่น้อง มันตัวเก่าวะนี่พวกน่ะ สากไปบ่ทันสากว่าให้เปลี่ยนอีกคือเก่า เลี้ยงตัวเลยพี่น้องขึ้นมาเลี้ยงตัวเลยพี่น้อง โอ้กบมาให้เดี๋ยวนี้แม่ <laughs> กินกัดคนเลยนี่แม่ มีตัวใหญ่พี่น้อง แบ่งปันนี่เด้อพี่น้อง คนผู้ใดอยากได้นี่แบ่งปันไข่เต็มท้องคือคนนะครับ ผู้ใดอยากได้ก็โทรมาเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ กัดมือคน 0969498971 นะครับ มีแต่ตัวงามพี่น้อง มาเลือกมาคัดเอาเลยนะครับ ราคามิตรภาพพี่น้อง ราคาเป็นกันเองสำหรับ FC เฮานะพี่น้อง นี่ เอาแบ่งปัน แบ่งกันไปเพาะนะพี่น้อง มันหลายนะพี่น้อง มันหลายอยู่ ประมาณจัก 300 ตัวบ่นะ ในฐานะเพาะนะครับ นะครับ ตัวเมียประมาณ 300 ตัวผู้ประมาณ 300 นะครับ แบ่งออกจัก 100 ตัวหนึ่งก็ได้ อันนี้จัก 200 ก็ได้พี่น้อง พู้นนะ เหลืองบักคักเลยนะครับ เบิ่งเลยกันนะ ตัวนี้เหลืองครับ พู้นนะ แดงจะว่าแดง เหลืองจะว่าแดงพี่น้องพู้นนะ แต่ว่าทันหยาปานใดนะครับ อีก 2 อาทิตย์ใส่งานเลยนี่ นี่ตัวนี้กันนะ พู้นนะพี่น้อง นี่ตัวใหญ่ เห็นบ่ครับพู้นนะ แดงมันครึ่งเลยพู้นนะ ท้องเขานะครับ พามาเช็คเบิ่ง ตัวจ้อยๆ บ่เช็คหรอก เช็คเครื่องก่อน มันตัวจ้อยๆ มันนี่พี่น้อง ตัวจ้อยเนี่ยเช็คกันเหลืองคือกันพี่น้อง ตัวจ้อย เห็นบ่ครับนี่ มันตัวผู้ตัวเมีย มึงบอกนะครับ อาจจะเป็นตัวผู้ด้วยนะ น้อยๆ จ้อยๆ มันขัดผิดที่น้อย นี่พี่น้อง ตัวน้อยตัวผู้ครับ ผมว่า <laughs> ขัดผิด กับบักเตอร์ พ่อก็ขัดผิดคือกัน เอาตัวใหญ่นี่ชัวร์ๆ นี่พี่น้อง ตัวใหญ่ๆ ชัวร์ๆ แม่นเลย ตัวท้องใหญ่แม่นเลยพี่น้องนี่ เห็นบ่ครับนี่ 0969498971 นะพี่น้อง แบ่งปันกันพี่น้อง เอากบพันธุ์ดีไปไข่พี่น้อง นี่ออกหลาย ตัวเดียวคุ้มทุนเลย ตัวเดียวออกเป็นพันตัวพี่น้อง ตัวเดียวนี่ ตัวเดียวออกได้ 1 โลนะครับ เป็นหวกนี่ประมาณ 1 โล ออกครั้งเดียว 1 โล โลหนึ่งก็ 500 600 ตัวนะครับ ประมาณ 600 ตัวนะครับ เป็นตัดกินในมือคนนี่ เขาคิดว่า เฮ้ย โอ้โห แข้วคมเลยพี่น้อง คนละเลียดออกเลย ว้าด คมเลยเลียด กัดคนกัดตะยาน แข้วคมๆ พี่น้อง คนละ ตัวเลียดออกไหมพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่ง คนละ เห็นไหมครับ กบกัดเด่น โอ้ย ตะยานนะครับเนาะ เอา กันสนใจก็โทรมาพี่น้อง 0969498971 นะครับ เบอร์โทรผู้กองสมพานนะครับ โทรมาตลอด 24 ชั่วโมงเลยพี่น้อง เอาคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้อง ย่านกบกัดอีกนะครับ ปลูกต้นตะไคร้ลืมซับตะไคร้ด้วยพี่น้อง กดซับตะไคร้ กดไลค์ กดแชร์เพิ่นว่า สวัสดีครับ